บักพร้าวน้ำหอม จากสวนอัยดาฟาร์มจ้า มื้อนี้จะพามาตัดบักพร้าวไปส่งลูกค้าเนาะจ้า หลังจากที่เฮาเบิ่งทลายนี่หนวดเพิ่นก็มีแห้งแหน่บ่แห้งแหน่ สีเปลือกเพิ่นก็เป็นสีเสมอเนาะจ้า ก็เบิ่งบ่บ่แน่บ่นอนอ่าตรงบริเวณรอบๆขวัญเพิ่นนี่เนาะ ก็บางอันก็เขียวเข้มแล้ว บางอันก็ยังมีเขียวอ่อนอยู่ ในการตัดสินใจว่า เราจะตัดหรือบ่ตัดดี ง่ายๆจ้า ตัดออกมาเชาะเบิ่งเลยจ้าหนึ่งลูก นี่เราก็ได้ตัดออกมาแล้วเนาะจ้า ตัดออกมาเชาะเบิ่งแล้ว เอ่อ เนื้อ อันนี้ก็เชาะแล้วชิมแล้วเนาะจ้า เปิดออกมาน้ำกลิ่นน้ำนี่จะหอมนะจ้าเนื้อก็กำลังพอดี อันนี้ก็คือ กะบ่งบอกถึงว่าเนาะบางเทื่อ จุดสังเกตก็บ่ได้ตายตัวเสมอไปเนาะจ้า บางเทื่อเราก็ต้อง เขาเอิ้นหยังต้องใช้เวลาแล้วก็ประสบการณ์เนาะ จ้าหลังจากที่เราเช็กแล้ว เบื้องต้นเราก็จะมาตัดกันเลยนะจ้าบัดนี้ทลายนี่เนื้อโอเคพอดี กำลังพอดีกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็เอาไม้ออกก่อนเนาะจ้ะ ไม้ที่เราใส่ค้ำไว้ เสร็จแล้วก็จะตัดแล้วเด้อจ้าบัดนี้มาลุ้นกันจ้าจะขาดบ่ หมายถึงว่าครั้งเดียวขาดบ่หนึ่งสองสาม สี่ห้าอุ้ยนะจ้ะกว่าจะ กว่าจะขาดลงมาได้ แฮงผู้หญิงเนาะจ้าแฮงผู้หญิงก็จะบ่คือแฮงผู้ชาย มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นก็บ่อยู่เนาะจ้าเขาไปทำธุระของเพิ่นก็เลยได้ตัดเอง เดี๋ยวทำความสะอาดออกเดี๋ยวจะยกขึ้นมาเบิ่งจ้าทลายนี่ใหญ่แฮง แดดกะแดดเนาะจ้าวูบวาบวูบวาบอยู่ ดึงเกือบบ่ไหวเนาะจ้าทลายนี่ เดี๋ยวจะจับตั้งขึ้นให้เบิ่งเนาะจ้า อุ้ยเบิ่งติล่ะจ้าพี่น้อง เป็นตาสะออนนำอยู่บ่คะ อัยดาฟาร์มเชื่อว่าพี่น้องชาวสวนของเฮาที่ปลูกบักพร้าวอยู่เนาะจ้าถ้าเฮาได้แบบนี้เฮาก็จะมีความภูมิใจ ในการเฮ็ด นี่เชาะออกมาแล้วเนื้อน้ำ โอเคเลยเนาะจ้ะสำหรับบักพร้าวน้ำหอมจากสวนของเฮาก็พร้อมแล้วเนาะจ้าอันนี้เฮาก็จะไปส่งลูกค้าที่เพิ่นสั่งจองไว้ จั่งใดอัยดาฟาร์มก็ฝาก ติดตามเพจนำเด้อจ้าสวัสดีค่ะ